เร็วๆนี้ใครจะติดต่อมาหาคุณขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน 3ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก The Fool นะคะ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม The Sun พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู 6เหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดิน มังกร พฤษภกัน แล้วก็ ควีนถือเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดินเนาะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลม คนธาตุไฟ คนธาตุดิน มาครบทั้ง4ธาตุนะคะ เป็นคนสดใสร่าเริงนะคะ มองโลกในแง่ดี ชอบเข้าสังคม จิตใจดีนะคะ ชอบทำบุญ ชอบให้อภัยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักอิสระ มองโลกในแง่ดี อยู่กับปัจจุบันนะคะ มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน พลังงานของคุณเหมือนมีแต่รอยยิ้มนะคะ มีแต่เสียงหัวเราะ มีเพื่อนฝูง มีกัลยาณมิตร แล้วก็ไม่ค่อยโกรธ ไม่ค่อยเกลียดใครนะคะ ควีนถือเหรียญเป็นคนที่เปิดใจรักใครค่อนข้างยากนะคะ แต่ว่ารักแล้วก็รักจริง รักแล้วก็ค่อนข้างมั่นคงนะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่าใครที่จะติดต่อมาหาคุณนะคะ เร็วๆนี้คนที่จะติดต่อมาหาคุณนั้นเขาจะเป็นใคร ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู The Magician นะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก 8ไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ เด็กถือเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน แล้วก็ 4ไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุดินนะคะ ที่ขึ้นมา น่าจะเป็นคนทางไกลนะคะ เป็นคนขยันตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ เก่งเจรจา หรือว่าอาจจะเป็นคนที่คุณกำลังคบกำลังคุย เริ่มเปิดใจศึกษานิสัยใจคอกันก็ได้นะคะ สี่ไม้รักที่มั่นคงรักที่จริงใจ ควีนถือไม้ก็เป็นคนที่มองการไกลมีแผนการในอนาคต อาจจะไม่ใช่คนที่สวีทหวานโรแมนติกมาก แต่ก็มีความจริงใจมากๆ เป็นคนที่รู้ใจคุณพอสมควรด้วยนะคะ The Magician เนาะ คู่ที่สวรรค์สร้างสวรรค์เปิดทางให้มาพบเจอกันนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับคนคนนี้หน่อยนะคะ ว่าเขาเป็นใครหรือว่าเขาจะเข้ามาหาคุณทำไม เขาจะติดต่อมาหาคุณทำไมนะคะ เขาจะติดต่อมาหาคุณทำไม ขอไพ่เปิดใจเขาที ควีนถือไม้ เขาหลงเสน่ห์ในตัวคุณนั่นเองนะคะ มี passion นะคะ มีแรงบันดาลใจ มีแรงดึงดูดนะคะ อัศวินถือดาบนะคะ ใจร้อนผงผาง ขี้หึงขี้หวง ไม่ยอมใคร ไม่อยากจะเสียคุณไปให้ใคร หรือว่าอยากแสดงออกถึงความรู้สึก The Moon นะคะ มีความว้าวุ่นกังวลใจ มีความไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ The Lover นะคะ หลงเสน่ห์ หลงรัก กลัวคุณจะปันใจให้ใครด้วยนะคะ มีความรัก มีความหลงให้กับคุณ 8 เหรียญนะคะ ความเสมอต้นเสมอปลาย การดูแลเอาใจใส่ ยังไงอีก แฮงแมนนะคะ มีเกณฑ์ว่าคุณทั้งคู่น่าจะรู้จักกันแล้ว น่าจะเริ่มเปิดใจเริ่มศึกษาเรียนรู้กันแล้ว 6 เหรียญนะคะ เป็นการเปิดโอกาส เป็นการให้โอกาสที่จะเรียนรู้ 3 ถ้วยนะคะ มีการพบเจอ มีการออกเดทกันแล้วเหมือนกัน แต่ว่าสถานะที่มีอาจจะยังไม่ชัดเจน ไม่ได้คบกันอย่างจริงจังนะคะ เพราะ The Fool ที่ขึ้นมาเนาะ ยังคงรักอิสระ ยังไม่ผูกมัดนะคะ อยากให้มั่นคง อยากให้มั่นใจ อยากให้เชื่อใจกันมากกว่านี้แล้วค่อยพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ พลังงานของเขาควีนถือไม้ไม่ใช่คนใจร้อน ไม่ใช่คนด่วนตัดสินใจนะคะ ค่อยๆคบ ค่อยๆคุย ค่อยๆเปิดใจกัน จนกว่าจะเรียนรู้ จนกว่าจะเข้าใจกันและกันนะคะ จนกว่าจะมั่นใจ จนกว่าจะเชื่อใจ เป็นคนใจเย็น เป็นคนหนักแน่นมั่นคงนะคะ ค่อยๆเปิดใจ ค่อยๆเรียนรู้กันนะคะ จนมั่นใจกันและกันแล้วก็8ไม้หลังจากที่มั่นคงหลังจากที่มั่นใจกันแล้วนะคะ พร้อมจะพุ่งชนนั่นเอง ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะไม่ค่อยมีการพัฒนาสักเท่าไหร่ มีทั้งแฮงแมนแล้วก็8เหรียญ ยังคงโฟกัสที่การทำงานนะคะ ยังคงบ้างานแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้คุณเท่าไหร่ด้วย แต่ว่าตอนนี้อาจจะมีคู่แข่งในความสัมพันธ์ หรือว่าตัวเขาอาจจะมั่นใจในความรู้สึกของตัวเองแล้วนะคะ มีความคิดถึงในความห่างไกล มีความว้าวุ่นกังวลใจแล้วก็มี passion มีความหึง มีความหวงนะคะ มีแรงดึงดูด มีแรงปรารถนานะคะ ที่มีให้กับคุณ อัศวินถือดาบนะคะ ความชัดเจน ความใจร้อนนะคะ การรีบเร่งเนาะ ก็มีเกณฑ์ว่าคนคนนี้คือคนที่จะติดต่อมาหาคุณ หัวใจสั่งมานะคะ หัวใจเรียกร้องให้เขาติดต่อมาหาคุณนั่นเองนะคะ